ฟาดลุคสวยฉ่ำ ใส่เดรส 300,000ส่องอีเวนต์แรก jisoo BLACKPINK หลังออกจาก YG ผันตัวเป็นอิสระ ปรากฏตัวที่งานอีเวนต์แบรนด์ดังระดับโลกอย่าง Cartier อีกครั้งสำหรับ jisoo BLACKPINK สร้างความฮือฮาสุดๆ หลังการมาเยือนของเธอทำให้ Twitter มีแฟนๆ พากันติดแฮชแท็ก Jisoo X Cartier Trinity Paris พูดถึงความสวยของ jisoo โดยในงานวันนี้ เธอสวมใส่ชุดเดรสเกาะอกสีดำจาก Oscar de la Renta Corum Service Candy Mixed Dress สนนราคาอยู่ที่ 300,000 กว่าบาทเลยทีเดียว
อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ